ก็ยังไม่กลับบ้านครับเพราะติดฝนแต่ว่าน้องแป้งและครอบครัวน้องแป้งครับจะทำข้าวฟืนถั่วแล้วก็จะทำเลี้ยง ทำเลี้ยงคุณเบียร์น้องกวางผมจะเล่นครอบครัวซะแล้วนะ คือตอนนี้ที่บ้านน้องแป้งนะคุณแม่นะก่อไฟเตาฟืนแล้วก็กำลังบีบข้าวเพื่อจะทำข้าวฟืนใช่ไหมครับจริงๆแล้วเราไปกินเราจะเห็นแต่พวกข้าวฟืนที่เขาทำเสร็จสำเร็จรูปแต่วันนี้เราจะดูวิธีการทำโดยน้องแป้งจะทำให้เราชมนะ ว่าทำเป็นจริงหรือเปล่านะครับลองเข้าไปดูครับว้าวฝนตกครับ อโลนี่ครับ ดูข้าวฟืนถั่ววันนี้ครับ
ข้าวฟืนโถ
ครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นโถ
ถั่วดินพอถั่วดินต้มเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็เอามาคั้นมาเป็นน้ำ
เขาไม่ได้ต้มอันนี้เขาเอาไป
นึ่งอ่ะ
เข้าเครื่องอ่ะเข้าเครื่องอ่ะ
เขาเครื่องบดอ๋อ แล้วนู่นนะครับ
อันนั้นเป็นข้าวแป้งอ่ะ
ข้าวแป้งอ๋อก็คือคนละอย่างกัน เสร็จแล้วก็เอามา
เอามารวมกัน
ต้ มนี่คือเอามารวมกันใช่ไหมแม่อ๋อ
ต้มรวมกัน
ต้มรวมกัน ได้เห็นไหม นานไม่ก็จะเสร็จแม่ หลายชั่วโมงไหมหรือว่าหนึ่งไม่นาน
ชั่วโมง
2 ชั่วโมงจะได้กินป่ะเนี่ย <laughs> หนุ่มสาวเชียงใหม่จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะ
ชั่วโมงก็
เท่าไหร่
ฮะ
จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้เลย
ชั่วโมงอะไร
ชั่วโมงก็ได้
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไร
คนตกเรือไม่ต้องรีบ
เนี่ยตังซุก ตังให้มันซุกอะนะ
เนาะ
ได้แม่เอาเลย ก็เดี๋ยวแม่ต้องตั้งให้สุกแล้วก็ทำประมาณชั่วโมง
พี่ช่วยทำนะพี่ทำแล้วนะ
มาไปทำ
ทำไว้เอา
นางเอกเซ็กซี่ครับพอดีนางเอกใส่เสื้อ <laughs> ก็ไม่ลงเลย <laughs> อะไรพี่แซวเล่น ทางนู้นก็กล้องคุณเบียร์ทางนี้ก็กล้องพี่ถ้าเกิดกล้องซิมพังนี่เป็นเรื่องเลยนะ นางเอกไม่กล้าเทเลย <laughs> แต่งตัวเรียบร้อยโอเคให้นางเอกแต่งตัวเรียบร้อยก่อนครับนะ
มันเอาถั่วดิน
นี่เขาเอาน้ำร้อน
อันนี้ถั่วลิ้น ถั่วดินมา
นี่เป็นข้าวแป้ง
ข้าวนี่เขาไปหมอแป้งกับถั่วดิน
ข้าวแป้ง ข้าวแป้ง ดูวิธีการทำโอ้ โยนน้ำป้องไปแล้ว
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยว
สมค่ะ
ใกล้แล้วครับน้องแป้งนี่ใกล้แล้วนะ ก็เดี๋ยวให้เขาทำเสร็จแต่ผมไม่แน่ใจว่าคุณเบียร์กับน้องกวางจะอยู่ทันหรือเปล่านะเพราะว่า
นายกอะ
เวลาที่จะเดินทางก็ใกล้มาแล้วนะครับ นะผมอาจจะอยู่ทันถึงตอนที่เขาทำเสร็จเลยก็ได้นะแต่ว่า
ทำคานมาเนาะ
น้องกวางกับคุณเบียร์นี่ไม่แน่ใจจริงเลย
เอาเป็นเอาน้ำอ่ะ
อธิบายดิ
นี่คือเป็นน้ำถั่วดิน
เราเอาไปต้ม
ตั้ง
ข้นจนมันเหนียว
ให้มันร้อนมาแล้วก็เอาข้าวใส่แล้วก็มันจะเป็นแบบ
ๆนะ
คนๆแต่ว่ากำไทยนี่ผมว่าเจอ
ก็มันเหนียวไงข้นๆ
ให้มันข้นๆเหนียวมันจะเป็นเหมือนเราไม่ทำให้มันเป็นก้อนเราจะกินตอนมันร้อนๆ
กินร้อนๆเลย คล้ายๆครีมเนี่ยนะ
ใช่แล้ว ครีม Happy Birthday ของธรรมชาติเชียงตุง
เนี่ยเอาคำไตเอาไปพูดคำไตพี่อยากฟังคำไต เอาเป็นพูดเป็นคำไตดิ
ปันฮงเกก กับพุทโธ กับพุทโธลิ้น
พูดคำไตตลอดนะพี่พูดภาษาไทยแล้วแป้งพูดคำไตนะ
อันนี้เป็นน้ำข้าวปุ้นโถเป็นน้ำถั่วลิ้น
ทำเยอะเลี้ยงกี่หมู่บ้านเนี่ยตอบ
ทั้งหมู่บ้านเลย
คือนี่คือทำเลี้ยงทำหมู่บ้านคือเดี๋ยวต้องเอาไปที่วัดใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็ผู้เฒ่าแก่ผู้ คนเฒ่าตั้งเซงลูกอ่อน
เออ เลี้ยงทุกคนเลยนะ เสื้อขนเป็ดตัวนี้พี่คุ้นๆนะ
เพิ่งไปหาเจอมา
เออนะ
อ๋อนี่เข้าฟ้า
ควันเข้าตา
ตา
ทำเป็นไหมเนี่ยถามจริง
เป็น
นะ
เข้าฟ้าไอ้ของแสนเนาะ
สับตานะ ก็เดี๋ยวให้คุณแม่ทำเสร็จดีกว่าแล้วชมการมากินข้าวฟืนถั่วดิน พี่อาจจะไม่ได้กินตอนนี้นะพี่อาจจะมากินตอนเย็นทันไหม
อืมทัน
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งเพื่อนๆนะ
แค่กินก่อนก็ได้แค่1 ชั่วโมงก็
ก็รถมันออก 10:30
มันตายตายมันจ้องตาย
ก็จะส่งเลย <laughs> นะมีหลายกล้องไม่มีซิมฮักพี่ไม่กลัวหรอก มีคุณเบียร์อยู่ไม่เป็นไร
ร้องไห้เลยอ่ะว่า
ออโลนะ
จะกลับแล้วก็ <laughs> ร้องไห้อ่ะ
ฮะ ใครคิดถึงพี่หรือคิดถึงใคร
<laughs> คิดถึงอันนี้เองไม่คิดถึงพี่
เขาคิดถึงคนเชียงใหม่
ใช่ ไม่คิด เออถึงไม่ร้องไห้
ออโล แล้วกวางคิดถึงพี่ไหมไม่คิดถึงหรอกโดน
ไม่คิดถึงหรอก ทำสนุกแล้วมันก็ร้องไห้อ่ะ ทำสนุกถึงไม่ร้องไห้อ่ะไม่
นะ นะ
ทำ ร้องไห้อันเนี้ย
พี่รู้แล้วน้องกวางร้องไห้ทำไมคิดถึงซิมฮักโอโล โอ้สาวสาวสาวซิมฮักตลอด โอ้ นะ ดูบรรยากาศวันนี้ครับสนุกมากครับผมชอบเลยนะบรรยากาศบ้านๆครับกับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็วันที่ฝนตกเขาทำอะไรกันนะ
ฝนตกก็สนุกดี
เอ้ยทำอะไรวันฝนตกอะไรสนุกอะไร
ฮะ
วันตกอะไรสนุก
สนุกดีไม่ใช่มัน
อ๋อ ถ้าเป็นเด็กๆก็แก้ผ้าอาบน้ำเล่นน้ำฝนเลยใช่ไหม
โอ้
<laughs> ไอ้กวางหัวเราะกวาง
แอบฟังนะ
อาโล
แอบฟังด้วย
มีความในใจหรือเปล่า <laughs> เนาะ อ่ะโอเคครับ
ไปนั่งเล่นเบาๆก่อนก็ได้มันยังไม่ได้
ไปนั่งเล่นต่อนะครับติดตามชมกันเดินทางกับผมกับอันแน่ทอยกินเที่ยวออนไลน์ความสุขกันนะครับ ระหว่างรอข้าวฟืนอุ่นครับน้องแป้งเอาผักกุ่มแล้วก็เอาน้ำพริก
น้ำพริก
ผักมาให้กินครับวันนี้เขาจะกินเป็นอาหารเจเลยนะ
ผมไม่กินเจ
น้องกวางก็เป็นพรีเซนเตอร์คนเดียวไปก่อนนะคุณเบียร์ตามสบายนะครับ ก็กินกับน้องกวางสองคนเป็นการเลี้ยงส่งด้วยเพราะว่า
เจ้าเปิ้นเอาอย่างมาคือกินกินหมด
นะ
กินได้หมดทุกอย่าง
ผมเห็นรูปนางแบบข้างหลังอยู่ข้างหลังน้องกวางเพื่อนๆคงเห็นแล้ว
เซ็กซี่
<laughs> เซ็กซี่ตอนนี้เขาประกวดนางงามมั้ง
อื
นะแต่ตอนนี้คงไม่มีลุคนั้นแล้วนะ
ม
คงเปล่าคงไม่ได้ประกวดแล้วแก่แล้ว <laughs> เขาเรียกว่าแก่แล้ว
เอาเหรอ ได้อยู่ได้อยู่
ยังได้อยู่นะ
แถว
ถ้าไปแถวบ้านโป่งกลุ่มนี้
แถวบ้านเนี่ยเขาจะจำกัดอายุถึง25
อ๋อที่โป่งกลุ่มนะ
แป้งได้อีกหลายปี
อืม ไม่อ๋อแต่ที่เชียงตุงนี่เขาว่า20เงี้ยก็เท่าแล้ว
อ๋อแกแล้วเหรอ
เออ
โอ้ยแถวนู้น25กำลังอ่อนๆอยู่เลย
เออกวางก็เอา30ก็แล้วกัน
กว่าตอนนี้25ละ
<laughs> อืม ปีหน้าประกวดอะไรได้ไหมหรือไม่ได้แล้ว
ได้ละอายุเกินแล้ว
อืม
แก่แล้ว
อืม
นี่ครับกลุ่มกวางบอก
อ่ะบอกรสชาติก่อนบอกรสชาติก่อน
แป้งให้กิน รสชาติก็จะเหมือน ยำ
บ้านเราไหม
จะเหมือน
อืม
คล้ายๆ
อืม
จะคล้ายๆเป็นเอาผักกุ่มมาดองก่อนแล้วก็เอามายำ
อืม
รสชาติคล้ายๆกับแถวบ้านเลย
อืมครับ ปกติคุณแม่ทำเอง คนที่นี่เขาทำกินเอง
เจ้า
แต่พี่ไม่รู้ว่าผักกลุ่มที่บ้านอะไปซื้อหรือว่าไปเก็บมา
เก็บมา
เก็บมาเหมือนกันแต่บ้าน
เจ้า เก็บมา
กวางพี่ยังเชื่ออยู่ว่าเพราะว่าธรรมชาติยังดีอยู่
อืม
พี่คงได้ไปนอนบ้านกวางนะคราวหน้า
จะหาที่พักแถวๆบ้านให้
เออไม่ได้ไปนอนคือพูดผิดคือจะไปนอนแถวๆคือไปเที่ยวแถวๆนู้นเพราะว่าบรรยากาศดีจริงเมื่อของคราวที่แล้วที่พี่นอนพี่ก็รู้สึกบรรยากาศดีมาก
เจ้า อืม
นะแต่ว่าคราวนี้ก็คือจะดูที่ใหม่ให้อืม
มันมีธรรมชาติอยู่ เจ้า
อยากได้แนวทุ่งนาภูเขาวิวสวยๆติดแม่น้ำอะไรเงี้ยแบบนั้นเลยนะคราวหน้า
ก็มีนะแต่ว่า ตั้งแต่มาพอเชียงตุงอ่ะคือแบบที่นี่แบบเยอะมากอ่ะแล้วคือแบบทุ่งนาสุดลูกหูลูกตาคือ
เยอะมาก
แบบเพิ่งเคยเห็นที่แบบ เต็มตาครั้งนี้เป็นครั้งแรก
อืม โอเคก่อนกลับพูดถึงความประทับใจของที่นี่ให้พี่ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
คือชอบมากชอบทั้งบรรยากาศ
อืม
ดีอากาศดีแล้วก็ผู้คนต้อนรับดีมาก
อืม อืม
แบบเป็นมิตรเป็นกันเองแล้วก็ แถมอย่างคือถ้าเป็นมาแอ่วอะมันต้องใช้เงินอะอย่างเยอะ
เยอะ
แม่นเพราะของนี่จะค่อนข้าง
ไม่แพงมากนะ
มาแพง
แล้วเมื่อคืนเราไปกินพอดีพี่ไม่ได้ถ่ายคลิปพอดีคุณเบียร์ถ่าย
เจ้า
กินกันเต็มที่เลยหมดไปประมาณ80 บาท
เจ้ากินแบบจนอิ่มเลย
มีข้าวซอยน้อยทรงเครื่องสอง
สอง
แล้วก็ไอ้ข้าว
ข้าวเปียก
ไม่ใช่
ข้าวเปียกเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใช่ไอ้ข้าวคั่วอ่ะนะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะพี่ลืมแล้วข้าวซอยคั่ว
ข้าวซอยคั่วแล้วก็ข้าวฟืนถั่ว
หนึ่ง ข้าวพื้นถั่วด้วยแล้วก็มีข้าวหมี่
อีกแล้วก็ที่ แล้วข้าวหมี่อีกสอง
สอง ก็กินกัน
กินกันจนอิ่มอ่ะสี่คนอ่ะ
อืม
กินกันสี่คน
นะกินติดถนนเลยนะบรรยากาศเดิมๆนะไม่เท่าขายก็อร่อยใช้ได้
จนอิ่ม ลำ
นำนะ ที่สำคัญแล้วพี่ว่าที่เนี่ยคือมันยังแบบเดิมๆอยู่ธรรมชาติยังดีเนาะ
เจ้า ธรรมชาติอย่างดี
คือพี่ไปกบโปงกลุ่มสามัคคีทุ่งนาอะไรวิวสวยก็จริงแต่ว่าบ้านไม่เหมือนที่นี่
แม่
เห็นบ้านที่พี่พาไปเที่ยวมาเห็นหลังคาดินขอแล้วก็เก่า
เจ้าอันนั้นจะเป็นบ้านแบบเก่าๆบ้านเหอะถ้าอยู่แถวบ้านนี่มันมีเลยอย่างเงี้ยมันมีให้เห็นเลย
จริงๆเลย อย่างเงี้ย นะ
เจ้า
แต่ที่นี่เต็มเลยไปที่ไหนก็เจอ
เจ้าอันนี้มีนะ
นะมีโอกาสอยากมาอีกไหม
กลับมา
แต่ ถ้ามาต้องมาคนเดียวนะพี่จะคอยต้อนรับอยู่เลย <laughs> มาคนเดียวหมายถึงว่าเอามาเที่ยวได้ในฐานะยังเป็นน้องสาวที่แสนดี
โอ้ย
นะ
โอ้น้องแป้ง
ได้แล้ว
น้องแป้งเอาอะไรมากิน
ตะกี้กวางว่าข้าวแคบเองเหรอ
อืม
กวางว่าข้าวอย่างเหรอ
เออ
แคบแคบ ทำจากถั่ว
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองเออเนี่ยอร่อยอร่อย
แคบถั่วเหลือง ตะกี้มี
กวางเคยกินยัง
ตะกี้จีมแล้วมันมีน้อยเดียวน้องแป้งเลยเอาไปทอดมาฮื้อเพิ่ม
อ๋อ
ดีขนาด
นะ
อันนี้ก็กินได้
อันนี้ก็กินได้อยู่
ใจดีขนาด
วันนี้เขากินเจไม่ต้องกลัวนะวันนี้วันพระเขากินเจครับก็กินแต่ของพวกเนี้ยรู้สึกว่าปลอดสารพิษดีด้วย น้อง พูดความ พูดชักชวนให้น้องกวางคุณเบียร์น้องเอี้ยง
มาเจอ
คุณเอี้ยง มาเที่ยวที่นี่เป็นคำไตพี่ฟังหน่อยผ่านหน้ากล้องไปเนี่ย
อ๋อ
หรือคนไทยที่ฟังเนี่ยอ่ะเป็นตัวแทนหน่อย
มาถึงเชียงตุงก็มาแอลเฮิร์น ไล่น้ำเป็นซังฮับตอนตาเซ
อืม ทุกคนไหม
จนทุกคน <laughs> ทุกคนยังไง
<laughs> มีสายตาเห็นนะ
เรามาถ่ายบรรยากาศเฉย
<laughs> คุณเบียร์ไม่กล้าได้นะ ไม่ได้ว่าคุณเบียร์
อ๋ออ๋อ อ๋อได้ได้
วันนี้กินข้าวค่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวมากินข้าวค่ะ
เอาชวนกินข้าวนะ
นะ เออไม่ได้ว่าคุณเบียร์คุยกับน้องกวางรู้อยู่
กินได้
ไม่ทูนี่เบื่อจริงพี่ขี้เกียจกินกุ้งแห้งพี่ไม่ชอบกินกุ้งแห้งเลยอ่ะเบื่อกุ้งแห้งแล้ว
มันไม่ใช่นะ
ชอบกินหมูสามชั้น
เป็น
พูดเล่นเอาใหม่เอาใหม่เอาอีกทีหนึ่ง
ไม่พูดแล้ว
ไม่เขาเอาเฉพาะคุณเบียร์คุณเอี้ยงน้องกวางอะรู้สึกเป็นเองดีไหมนางเอกก็เป็นเพื่อนสนิทของพี่เลย
ไม่ ก็มา อะไรกันก็สนิทกันเนาะ
เออนะ
ดีเนาะ
เจ้า
อืม
เอาไงต่อ
เจ้าบ้านห่วงรับประทานไม่คุยแล้วไปโอเคเดี๋ยวผมขอกินก่อนดีกว่าครับเพราะเจ้าบ้านห่วงกินก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางนะครับ
กินผัก
ข้าวฟืนถั่วดินเสร็จแล้วนะ
กินต่อ
จะกินต่อพี่ท้องจะแตกแล้ว
กินต่อ
อันนี้น่าจะแต่งแล้ว
กลับไปไทยจะไม่ได้กิน
<laughs> เรื่องอีดอยเขาคิดถึงเชียงตุงคิดถึงอาหารอร่อยๆเขาจะกลับมาใหม่
ไม่หนูกลับที่นี่ไง
เออมานอนกับแป้งได้เลย
อ๋อถ้ามาอยู่นี่ต้อง
ในห้องไม่มีอะไร
เออ นะ
ไปดูข้าวฟืน
ปะ โอ้โห
ก็ได้
โอ้พี่หายใจไม่ออกแล้วว่าแน่นมากโอ้ย น้องกวางต้องขยับผ้าสิ้นอ่ะดูเลยโอ้โหดู ไม่ไหวครับ น้องแป้งไปตักมาหนึ่งถ้วยให้คุณเบียร์ชิมก่อนเลย
สามถ้วย
สามถ้วยโอ้โห พี่จะท้องแตกอยู่แล้ว
นี่มันเป็น เมื่อกี้มันน่าเต็มนะ
อ๋อ
ใส่ข้าวไปแล้วก็
ค่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ น้องกวางเขาจะลองคนไหมอ๋อนึกว่าน้องกวางเอาคน
<laughs> แล้วกวางคนนะคะ
ผมนึกว่าน้องกวางคนนั้นเนี่ย
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรให้แล้วกวางคน
โอ้ ครับโอเค
อันนี้เป็นวนซ้ายหรือวน
แล้วอันนี้ มันเหมือนกันไหม
ครับ
เหมือนกัน
เหนียวมาก
อืม
เหนียว
ไปให้สาวๆเข้ากล้องหน่อยเอาเลยคุณเบียร์ตาม
มันหนืดมาก
ได้ครับได้ครับได้ครับอ่ะ
สบายเลย
เนี่ยเป็น
เดี๋ยวผม
ต้องทาน พี่แน่เคยกินไหมคะ
เคยกินอยู่ครับมันก็อร่อยอ่ะ ต้องลองกินมันก็เหมือนถั่ว กินถั่ว
เป็นถั่วๆแป้งๆกะ
ถั่วกวนอ่ะแต่มัน ไม่
เค็มก่อน
มันก็ไม่เค็มมากอ่ะมันอ่ะมันกินถั่วลิสง อะไรอ่ะกวนอ่ะ
อืมเหมือนกินถั่วลิสง เป็นช้อนอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่เหมือน
เหมือนเป็นซุปถั่ว
เออใช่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 มันซุปถั่ว
โอ้ต้องเหมือน ข้าวฟืนน้ำข้าวฟืนที่กินแต่คืนนี้
ใกล้ใกล้เคียงกันเลยใช่แต่มันเป็นถั่วดิน
แต่นี่เป็นถั่วดิน
อืม
คุณแม่ทำไปด้วยแล้ว
ยี่หันน้องแป้งนี่
อ่าโอ้โห
นี่
ระวังหม้อคว่ำนะ <laughs> แรงจัด
เดี๋ยวไปชิมฟืนดีกว่าเนาะ
แล้วเขาก็ตักกินเฉยๆเขาไม่กินกับอะไรล่ะคะ
ก็ถ้ามีเส้นหรือว่าอะไรก็ใส่ได้อย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เขากินอย่างนี้เลยใช่ครับ
อ๋อก็เหมือนเมื่อคืน
แจกผู้เฒ่าผู้แก่
นี่ไงเส้น
แป้งมาแล้วค่ะ
อ๋อใส่ข้าวซอยเหรอ
เอาใส่ได้ไง
อ๋ออ๋อมัน
โอ้
เอาใส่นิดนึง
เป็นหน้าเฉยๆ
ก็เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะโอ้ของพี่เอานิดเดียวได้เปล่าโอ้
นิดเดียวพอ
แต่อิ่มแล้วนะกินข้าวอิ่ม
อ๋อเขาต้องใส่ข้าวซอยด้วย
ท้องจะแตกแล้ว
จะเหมือนเมื่อคืนจริงเนี่ยมันเหลืองที่เหมือนซุปนั่นน่ะ
เขาจะใส่มึงนั่นแหละแล้วก็ใส่อย่างนี้แหละแล้วก็ใส่น้ำ
เอา
อ่า
อ๋อเสร็จแล้วก็ใส่น้ำนี่ใช่ไหมครับน้ำ
เอาน้อยเดียวได้ไหม
ใช่ครับก็เป็นถั่ว
ถั่ว ข้าวฟืนถั่วอ๋อเป็นอย่างนี้เอง
ดิน
ทำไมน้องแป้งไม่อ้วน
<laughs> นึกว่าทำไมน้องแป้งไม่อ้วน
ลองมา3-4 วันได้คน
เรามานี่เราอ้วนเนาะ
เนาะ
เออใช่ครับ
เรากินขาดเลย
กินกระจาย
คุณเขาอ้วน
แป้งยังหุ่นดีอยู่เลยอ่ะไม่อ้วนเลยอ่ะโอ้โห
นี่อ้าว เป็นอันเนี้ย
พยาธิรับประทาน
อ้วนแล้ว
อืม เราตักใส่อย่างนี้นะครับเนี่ย
อ่า
สีสันเหมือนไอศครีมไหมเนาะน่าทานนะ
ไอครีม
อ่า ใช่
เหมือนเป็นซุปถั่ว
ไอติมถั่ว
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็ ชิมก่อนกลับนะครับเนี่ย
มันเยอะเกินไปเหมือน
<laughs> กินหมดไหมเนี่ย
แค่นี้ เนาะ
อะโล
จิ้มหน้าเนี่ยถ้าเวลาหน้าไม่มีสิวได้มาจิ้มอันนี้หน้ามีสิวมาจิ้ม
อืม
ก็จะให้เห็นสิวไง
โร
เส้นข้าวซอยแล้วค่ะ
สิวเสน่ห์ให้เหรอ
สิวเสน่ห์ค่ะ
สวิงราดด้วยข้าวสวิง
เจ้า
อันนี้เขาต้องปรุงรสก่อนหรือมาปรุงกินแบบนี้เลย
ใส่ พริกใส่เกลือใส่
อืมจะเหมือนเมื่อคืน
ผักใส่
อืม
เหมือน
เหมือนกันเลย
เจ้า
อธิบายหน่อยดิ
เขาขาย
เป็นเจ้าของอาหารอ่ะ
จะเหมือนเมื่อคืนที่เขากินแต่เมื่อคืนมันเป็น
เขาทำขายกันอยู่ไปขายนี่รวยเลยนะ
เออ
แต่เมื่อคืนมันเหมือนทำจากถั่วเหลืองมัน
อืม แป๊บ
อ่ะ
รวยแล้ว
ทำจากถั่ว
อันนี้ถั่วดิน
กูรวยเลยไม่
ดิน
อ่ะก็ลองมาชิมดู
ขาย
โอ้ว่ะ
เนาะ
ถ้าถั่วดินบ้านเรากับ
รวยแล้วเหรอ
รวยแล้ว
เป็นถั่วลิสง
เอาตังค์มายืมบ้างดิเป็นไงนะ
เจ้า โอเค
เราเท่าไหร่ตอกพอแล้วตะกี้เนี่ย
มาไป อ่ะเดี๋ยวครับกันเลยครับ
เข้าไปก็ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวดูน้องเขาปรุงก่อนดีกว่า
ใส่ที่นี่
เนี่ยนี่เหรอ
อ่ะได้เลย
อ๋อปรุงตรงนี้นะครับอ่ะ
แม่จะขายให้ ไง
ปรุงรส
500อะไรอะ
อะไรเจี๊ยบ
500จานห้าปักมันก็คือห้าปัก
ครับปากครับปาก
แต่ถูกเนาะห้าปักนี่ก็ประมาณ15 บาทบ้านเฮา
15 บาทใช่
คือ15 บาทบ้านเฮานี่
ข้าวฟืนถั่วดินกับข้าวเส้น
น้ำแก้วเดียวอะเนาะ
เนาะ <laughs> น้ำแก้วเดียวนะ
น้ำแบบน้ำเออแก้วเดียว
เอาข้าวซอยเอา
เออ
อะ
ชอบจำผิดระหว่างข้าวเส้นกับข้าวซอยอะ
ใส่อันนั้นดังเหรอพี่เกินในก๊อกซ้อยนั่นนะ
อันนี้ใส่ไหม
เออลงก๊อกซ้อย เจ้าจอนมาเลย
ครับ มีปรุงนะ
เอาโลโลเอาโลโล
อากาศก็เย็นครับ
ผงชูรส เจียว
นี่จะเอาไปวัดด้วยใช่ปะ
ไปเลี้ยง
อ๋อไปเลี้ยงคน แต่ทำให้เราก่อน
มาทำเยอะเนาะ
เลี้ยงคนค่ะ
อืม นะ <laughs> จะไปให้เลี้ยงหมูไม่ดีนะ
<laughs>
<laughs> ฮัลโหลฮัลโหล
ใส่คงต้องกินกันน้องกวางเนาะ
ใหม่ๆน่ากินนะ
ขนาดอันนี้แบบ
เสียดายเอี้ยงไม่มา
กินจนถึงข้าวเที่ยงเลยเนี่ย
ใช่นอนมาแต่นอน
เออกินผักกุ้มกินข้าวเหนียวนิ่มๆอืม
ยอม เออเนี่ยโอ้โหอากาศดีๆไม่ยอมมามัว
อัน
อืม
แต่นอน
นี้ถั่ว
นี่ก็ทำใหม่ๆเลยอืม
โรยโรยถั่วดิน โรยถั่วดิน
สุรส
โรย
เอาสูตรของแป้งเลย
เอาสูตรแบบ original
เมื่อกี้พี่ดูรูปเขาบอกต้มหูนี่ไปซื้อจากประเทศไหนมา <laughs> หนักไหม นะ
ไม่น่า
เหรอ
เจียว
ไม่ใช่ของเดียวนะ
หอมเจียว
โอ้โห
เริ่มมีมุก
หอมเดียวไม่แล้วมีมุกนะ
มีเพื่อหาหอมเจียวได้
<laughs>
นี่พริกขั่ว
ชอบเยอะไหม
เอานิดเดียวพอละจ้ะ
นิดเดียวขอใส่ดูนี่1ช้อนชา
เอาก็ได้นะครับ
ครึ่งหนึ่ง
เอาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เอาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งดีกว่า
เอาสาม
เอาเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ก็ได้
อิ่มแล้วอิ่มอีก
เนาะกองก็อิ่ม
แล้วอีก
เอออิ่มมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้ก็กินข้าวกับน้ำพริก แล้วก็
อืม
ถั่ว ถั่วทอดถั่วเกียบถั่ว
แล้วก็ซอสอะไร
น้ำจางหรือเปล่า
น้ำจาง
น้ำจาง
น้ำจาง น้ำจางคือซอสนะครับ
น้ำจางนี่ทำจากอะไรนะถั่ว หมัก
มันน้ำจางผมไม่รู้มันเค็มหรือมันอะไรผมบอกไม่ถูกมันเป็นมันเค็มหรือมันหวานอะแป้ง
มันเค็ม
มันมี
ชอบ
กลิ่น
ถั่วหวาน อะไรนะโอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ของแม่
แล้วก็ชี้ถึงไปถึงกล้องเลย ได้แล้ว
ครับอ๋อนี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า
อันนี้ชอบนะคะยกก้อน
ชอบครับชอบชอบอันนี้ชอบเลยไอ้ผักชีเนี่ยผมชอบมากครับ
อ๋อชอบมากก็ใส่เยอะๆเลย
ครับ ใส่เยอะเลย
ให้คุณเบียร์ก่อนเลย
โอ้โห
ครับ
นี่มีผักชีมีกะหล่ำอันนี้อย่าง
ครับ
คุณเบียร์ชอบผักชีนะ
ถั่วน้อยครับ
ใช่ชอบผักชีครับ
อ๋อถั่วน้อยที่เหมือนที่กินมานั่นเตี้ยวลวก
อ๋อ แล้วกวางชอบอะไร
ไม่ชอบอะไร
ถั่วน้อยนี่ที่
ผักชีกองก็ชอบหอ
น่ะ
เมื่อกี้ก็เขาเอาที่เป็นผลผัด
มดี
กวางก็ชอบกินผักชีป่ะ
เจ้า
พี่ชอบกินแป้ง
เอาแม่
อร่อยดีโอ้โห แป้งไอ้นี่แป้ง
แป้ง
แป้ง
ถั่ว
อะไร
โถรู้
ดินเออ
อันนี้คือน้องแป้ง
<laughs> ไม่ชอบแป้งนะ
พี่ไม่ชอบกินกุ้งแห้ง
นี่ไม่มีกุ้งวันนี้ค่ะเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
วันนี้เขากินเจ
อะไรเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้วนะครับหน้าตา
ต้องเอาเข้าไปข้างในเนาะ
ครับ
กินแหนมละ
กินอีกแล้วครับเพื่อนๆอิ่มแล้วอิ่ม
กินอีกแล้ว
เอาใจน้องแป้ง
อีกครับอ่ะ
อ่าโอเค
อันนี้ของพี่เอาไปเลย
มา
นะครับข้าวซอยถั่วดินครับเอ้ย
ก่อนกลับ
แล้วช้อนเอามาให้กินเอา
ข้าวฟืนถั่วดิน
พอช้อนจะเอาเหรอปากเล็กขนาดนี้
ข้าวฟืนถั่ว
ไม่ถูกไง
ไม่ เอานะ
อ๋อไม่ทูนั่นคือตะเกียบเหรอ
อ๋อ
ต้องเขาฟังตั้งนาน
ไหนไม่ถูกเอาไม่ถูกมาดิ
ข้างใน
ไม่ถูกอะ เนี่ย
แล้ว
นะใครไม่รู้จักไม้ถูไปดูให้ดีครับผมเรียกไม้ถูนี่คืออะไรนะ
ไปเลยครับ
ไปสังเกตเวลาก็ใส่กางเกงขายาวขารีบๆจะเห็นไม้ถู
ไม่ต้องกินอันนี้เอามาคืน
<laughs> สองข้าง แม่หัวเราะไม้ถู แม่รู้จักไม้ถูไหมครับ รู้ค่ะ
เอามาแล้วจะกินก็กินถ้าไม่กินไม่ต้องเอา
กินแล้ว
นะครับ
เอาเลยครับ
ให้ไปชิมหนึ่งคำ
เหมือนซุปถั่วเนาะ
อืม
ที่ไปปอกกัน
ครับ
ต้องคน
กินก่อนกลับนะโชคดีเลยก็กี้ว่าจะกี้ฝนตกจะหยุด
ใช่
ฝนหยุดจะกลับได้ข้าวอันนี้เสร็จพอดีข้าวพื้นทั่ว
ครับใช่ก็เลยขอชิมสักหน่อยนะครับ
เสียดายเสียดายคนมาได้มา
นะครับเอาสัก
เพราะปกติกินแต่อยู่ที่เชียงใหม่ไงครับแต่อัน
อืม
แต่ลำเจ้าอร่อยหวานแต่
นี้คือมาถึงที่เลย
ใช่ มากินหนึ่งคำครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วก็ไปส่งคุณเบียร์ครับ
ครับ ผมก็จะปิดคลิปเหมือนกันครับ
ติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทอกินรอยความสุขการเดินทางครับ
ใหญ่ไปก่อน
ไปกวางกันสิ
กวางรู้สึกจะตันๆผิดปกตินะ
ก็ว่าสัญญาว่ากลับเชียงใหม่จะไปออกกำลังกายแล้ว อ่ะหนึ่งคำค่ะ
ระวังน้ำกระเด็นนะ
เป็นไงบ้างคะ
ลำ ลำเจ้า
ลำเจ้าเนาะ
ฝีมือน้องแป้งปรุงสุดยอดเลย
เดี๋ยวเราน้องแป้งเนาะนี่นางเอกน้องแป้งของเราครับ
เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางกลับนะครับ ก็ดูคนมาเอาข้าวฟืนถั่วที่บ้านน้องแป้งที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปส่ง น้องกวางคุณเบียร์ก่อนที่แฮร์รี่เกสเฮาส์ผมยังคงอยู่ที่นี่อีก ไม่กี่วันนะครับ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นครับ ก็ดูเขาเอาข้าวฟืนถั่วไปเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานบุญในวัดครับ สุดยอดบรรยากาศงานบุญกับการเดินทางมาที่บ้านหนองนวลอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ไม่ได้ไปตรงสี่ปอกครั้งที่แล้วไปแล้ว แต่ว่าวันหน้าอาจจะมานี่ใหม่หรืออาจจะไปที่ไหน ใหม่ต้องรอติดตามชมการเดินทางของผมกับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ
เดี๋ยวต้องช็อตน้องกวางก่อน
เตรียมไปแล้วนะ
ขึ้นมือเสียงมัน โลเอากันเท่านั้นโลอันโลขึ้นมือเครื่องมันเอาขึ้น
โอเคครับ เจอกันที่แฮร์รี่ครับกับการส่งหนุ่มสาวเชียงใหม่อีกครั้งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้น้องเอี้ยงคุณเบียร์ ซิมพักมารับแล้วครับ กับโชเฟอร์รถที่จะ
พี่ต้องกลับไปเดี๋ยวกลับมากับผม
เฮ้ยใจเย็นนี่เดี๋ยวค่อยไป น้องกวางเซ็นทะเบียนสมรสหรอ <laughs> ปโลไม่ใช่นะ น้องกวางเขาเซ็นเอกสารให้อยู่นะ ก็เดี๋ยวส่งน้องๆขึ้นรถก่อนนะ ก็โอกาสหน้าคงได้เจอกันใหม่นะ จะปิกแล้วนะ ลืมอะไรเปล่าดูให้ดีนะ อย่าลืมใจไว้เชียงตุงก็พออโล มีคนลืมใจไว้เชียงตุงด้วยอะน้องเอียง
โอ้แน่ใจนะครับว่ากลับด้วยกัน
ยังเดี๋ยวกลับทำธุระให้เสร็จก่อน
ได้ครับ
ยังมีนัดอยู่
มีนัดอยู่นะครับ
ครับ ไม่ใช่นัดไปหาปลา นะ ทำหน้าตาให้น่ารักดิ
ไม่ได้แล้วค่ะ
หายไปหลายคลิปเลยอ่ะเนี่ย
ไม่ยอมไปด้วยอ่ะ
มัวแต่นอน
ไม่สู้หนาวอะค่ะ
เหรอ เราไม่สู้นะแต่สู้อะไรอ่ะ จอบที่หน้าคนเดียวกันจอบเขาสู้อะไรอ่ะ สู้กล้องนะ น้องกวางอำลาเลยเนี่ยโอ้โห น้องกวางรู้ทันนะมกซีมักใช้ไม่ได้แล้วนู่นนะ
เดินทางกลับนะครับ
ก็เดี๋ยวผมจะส่งคุณเบียร์คุณเอี้ยงน้องกวางไป ด่านชายแดนไทยเคเลก่อน เดี๋ยวไปติดถ่ายคลิปอยู่ไง อาจจะอยู่ถึงวันที่23 24งานวัดอะไรนะ งานอะไรนะ
งานฟ้อนรำ
งานฟ้อนรำก็ได้กำลังดูอยู่
นี่แค่ซุปเปอร์ของเราปิดราคาก่อนไม่เป็นไร
<laughs> นี่นะ อันนี้คนนี้ที่เจอกันที่ด่านก็มีไม่ใช่หรอ
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
อ๋อ
ต้องรอต้อง
เอกสารนี้คือเดี๋ยวตอนสิมาต้องไปเคลียร์ที่ตม.ไหม
ผมต้องไปทำอีกทีหนึ่ง
ได้ เดี๋ยวไปรถคันนี้ใช่ไหมตกลง
ครับผม
โอเคครับก็เดี๋ยวส่งเพื่อนๆก่อนครับก็เดินติดตามชมการเดินทางของผมกับแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขการเดินทางขอบคุณมากเลย
ครับคุณแม่ผมก็จะกลับแล้วนะครับ
ครับแล้วเจอกัน
โอเคครับขอบคุณมากๆครับทริปนี้สุดยอดครับ
ครับ บ๊ายบายให้กล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบายนะพี่น้อง
บ๊ายบายกล้องหน่อย ผิดคนผิดคนผิดคน น้องกวางพี่ดีกว่ามาฮัลโหล น้องกวางดี ผิดคนผิดคน โอเคแล้วเจอกัน
เจอกันครับคุณแม่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สาวๆเตรียมไปแล้วโอเค เจอกันสิพักฝากด้วยนะ
ครับผมครับครับผม
ฝากด้วยครับแท็กซี่ขอบคุณครับ ไปครับส่งน้องๆขึ้นรถแล้วเราเจอกัน
โอเคครับครับ
น้องกวาง
ครับครับทุกโก้ครับ
หาทุกก้อค่ะ โอ้โหก็เปิดประตูให้สาวด้วยโอ้ฮัลโหล น้องกวางเต็มใจเปล่า
พี่เนี่ย
ฮะ
ได้ไหมตั้งใจ
อย่ามาแอบคิดถึงซิมพักไม่ได้นะกลับไปถึงประเทศไทยแล้วอะ
ถ้าคิดถึงก็ทักมาได้นะ อย่าร้องไห้นะ
เออฮัลโหล
อย่าร้องไห้
โอ้โหนะ
เอาเลยขึ้นเลยห้อง VIP พี่เนี่ยตามไปได้ไหม
จ้าบ๊ายบายจ้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปทีหลังโอเคไปสิพักขึ้นรถได้แล้ว
ไปไม่ได้เหรอพี่เนี่ยVIP ของพี่มา
ขี้เกียจนั่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นั่งรถเมล์กลับดีกว่า
โอเคครับอย่างนี้ก็อย่าลืมติดตามเรานะครับขอลาไป
เจอกันนะ
ตัดเหล็กต่อโอเคเจอกันนะครับพรุ่งนี้
เจอกันครับครับ จะมาแอบจีบน้องสาวพี่ไม่ได้นะ สุดยอดครับก็มีพบก็ต้องมีจากแต่อาจจะมีพบกันอีกครั้งหนึ่งครับผมในฐานะนักเดินทางกำลังติดความสุขที่การเดินทาง ก็ฝากความทรงจำที่ดีครั้งหนึ่งกับเพื่อนๆที่มาเที่ยวเชียงตุงครั้งนี้ครับ ก็อาจจะมีครั้งหน้าหรือมีครั้งต่อๆไปเพื่อนๆก็มาเที่ยวได้เช่นกันครับ ขอบคุณเมื่อตามชมการเดินทางของผมกับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางเจอกันใหม่อีกครั้งนะครับการเดินทางผมในเชียงตุงอยู่นะครับ ผมมายืนอยู่ณบริเวณจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับริมหนองตุงครับซึ่งปกติแล้วถ้าใครมาหนองตุงครับก็เห็นวิวนี้แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้เห็นวิวสวยๆและแปลกตาแบบนี้ครับ ผมมองวิวภูเขาที่อยู่หลังริมหนองตุงครับที่มีเมฆหมอกปกคลุมครับ แบบว่าไม่สุดยอดเห็นไหมปกติถ้าใครมายืนริมหนองตุงในช่วงวันเวลาที่ฟ้าสดใสหรืออากาศปลอดโปร่งเราจะเห็นภูเขาสูงมากๆครับตรงด้านหลังริมหนองตุงจุดนี้ครับแต่ถ้าเกิดหันมองกลับไปด้านหลังผมก็จะเห็น องค์พระชี้นิ้วรวมถึงเห็นวิวของเมืองรวมถึงเห็นวิวของตึกร้านอาหารมากมายที่อยู่ด้านหลังผมครับ ก็หนึ่งวิวบรรยากาศความประทับใจที่หลายคนมาไม่ถึงครับผมอยากจะเก็บรายละเอียดการเดินทางของอันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ให้เพื่อนๆได้รับชมการเดินทางของผมอย่าง เต็มรสชาติเต็มรูปแบบเพราะว่าความสุขนั้นอยู่ที่การเดินทางจริงๆ อากาศเย็นๆวันนี้ครับทำให้รู้สึกได้ว่าที่หนองตุงมีอะไรน่าสนใจครับ ธรรมชาติดีวิถีชีวิตคนเรียบง่าย ถึงแม้จะอยู่ในเมืองแต่ก็ยังไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดออกไปนอกเมืองนิดเดียวครับ เราก็ได้พบกับธรรมชาติที่อยู่ด้านนอกครับ เห็นวิวสวยๆของบ้านหลังคาดินขอ วิถีชีวิตเดิมๆผู้คนทำนา ถนนเล็กๆนะยังเป็นถนนลาดยางแค่เลนเดียวรถสวนไปสวนมาก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะ ที่สำคัญคนชนเผ่าหรือพี่น้องชาวไทยที่นี่ล้วนแล้วแต่มีอัธยาศัยมิตรไมตรีจิตต้อนรับเราเป็นอย่างดีกับการเดินทางมาที่หนองตุงครับ หลายคนใฝ่ฝันอยากจะมาเชียงตุงครับผมบอกเลยว่าถ้าอนาคต เชียงตุงเปลี่ยนไปหลายคนอาจจะคิดถึงการเดินทางของผมกับแน่ธุรกิจออนไลน์ครับเพราะผมได้มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศ ในรูปแบบเดิมๆที่ประเทศไทยเคยมีมาก่อนแล้วช่วงเวลา 40-50 ปีที่แล้ว แต่ณวันนี้หนองตุงยังคง original อยู่นะครับ ก็วันนี้ผมอัปเดตให้เพื่อนได้รู้ในวันที่ผมเดินทางมาอยู่ณจุดนี้วันที่ 16 เมษายน 2560 ครับ โอกาสมาฟ้าใหม่นะ บอกไว้ก่อนเลย ถ้ามีโอกาสดีผมอาจจะมาเชียงตุงใหม่ แต่อาจจะมาคนละเวอร์ชั่นที่เชียงตุงเจริญไปแล้วหรือเปล่า หรือว่า อาจจะยังคงแอบมาเองเลยไม่ให้เพื่อนๆรู้ก็เป็นได้นะ ก็เพราะว่าบางครั้งผมมาถ่ายคลิปไปจนเยอะแล้วนะเพื่อนๆอาจจะเบื่อแต่ว่าผมก็พยายามไปในสิ่งที่เพื่อนๆไม่รู้ครับเพราะว่าหนองตุงยังมีอะไรมากกว่าที่เพื่อนๆเห็นในเมืองแล้วก็นอกๆเมือง เพราะว่าที่นี่มีภูเขาแล้วมีชนเผ่าเยอะแยะมาก แต่ว่าต้องให้คนพื้นที่พาไปนะ ถ้าไปเองก็ยังไม่แนะนำนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆตามชมการเดินทางของผมกับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขด้วยการเดินทางครับ โอเค จากไปกับอาหารเย็นวันนี้ครับเห็นไหม ทั้งหมดเนี่ย60 บาทครับ ไม่แพงนะ ก็ยืนชมวิวไปด้วย จิบเบียร์เย็นๆไปด้วย แล้วก็กินขนมขบเคี้ยวครับ หาที่นั่งริมหนองตุงให้ได้แค่นั้นก็พอแล้วครับ จบแล้วนะครับวันนี้ครับ สุดยอดการเดินทางครับ คิดถึงฉานไหมแล้วเจอกันต่อนะครับ